มีพี่ฝนมีของฝากเค้กด้วยนี่นี่ เอาไหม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 นี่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 อะไร นี่นี่นี่อะไรนี่ของน้องเค้กนะคะนี่ Art get the scissor for me scissor เดี๋ยวพี่ฝนตัดให้นะ นะพี่ฝนตัดให้นะเออรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เอามานี่ ตัดให้ตัดให้ กินขนมกินขนม คอยคอยคอย คอยคอยคอย พี่ปุกกี้เอาไหม เดี๋ยว ตัดให้ เดี๋ยวต้องตัดอีกหน่อยนึง พี่กี้ นะ แป๊บหนึ่งอ๋อนั่งคอยนั่งคอยอาร์ตลูก อาร์ตลูก She sit here คอย คอยคอยดูสองคนคอยขนม คอยขนมเดี๋ยวนะลูกนะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เปิดได้แล้ว น้องเค้กอ่ะพี่ปุ๊กกี้พี่ปุ๊กกี้บังน้องเค้กนะคะ พี่ปุ๊กกี้ โอ้ยดูหางหมุน หมุนหาง หางหมุนอร่อยไหมลูกโอ้ยอร่อยอร่อยค่ะ น้องชอบนะคะน้องชอบมันเป็นแบบสำหรับบำรุงข้อนะคะบำรุงข้อกระดูกนะคะกับข้อสะโพกของน้องหมานะคะ เป็นแซลมอน <laughs> แต่แซลมอนสดๆก็ให้เขาทานนะคะ อันนี้เป็นขนมนะคะเป็นขนมแท่งแบบนี้ หอม หอมมาก เอาไม่เอาไม่น้องเค้กกินอิ่มแน่เลยไม่ต้องกินข้าวแล้วเนี่ย ไม่ต้องกินข้าวแล้วเนี่ยเค้ก <laughs> จะเอาหมดเหรอ โปเป๋ลูกโปเป๋เอาไปเก็บด้วยเอาไปเก็บด้วย อ่ะเอาไปเก็บที่ <laughs> เอาเลยอีกน้องเค้ก ขนมอันนี้อร่อยมากเลยนะคะมะม่วงเนี่ย เป็นมะม่วงแบบเป็นชิ้นๆนะ เขาทำมาเป็นชิ้นๆแล้วก็เขาจะใส่แบบพริกเกลือนะคะชิมแล้วอร่อยมากเลย mango chili นะ ถ้าใครอยู่อเมริกาก็น่าจะหาซื้อได้นะคะใน ร้านขายอาหารนะคะ ร้านขายอาหารประจำท้องถิ่น อันนี้เป็นปลา steelhead trout 1 พาวนะคะ 12 เหรียญประมาณนะ วันนี้จ่ายกับข้าวไป 143 เหรียญ เอ้ย 148 นะคะ นี่พี่ฝนชอบทานพริกนะคะ นี่พริกแบบนี้ พริกอันนี้นะ พริกหวาน ดอกกะหล่ำ <laughs> วันนี้อากาศเย็นนะคะข้างนอก เมื่อวานยังอุ่นๆอยู่เลยนะ วันนี้เย็น มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าวันหนึ่งก็อุ่น วันหนึ่งก็หนาวนะคะ ที่เท็กซัส อันนี้เป็น แตงเหลืองนะคะ แตงเหลือง เดี๋ยวเราจะล้างแล้วเราก็จะใส่ ถุงอีกอันหนึ่งเก็บไว้ในตู้นะคะ ผัก ชอบทานผักนะคะ มีแตงกวา แตงกวาที่นี่ก็จะเป็นลูกยาวแบบนี้นะคะ แตงกวา แตงเหลือง แตงกวา แล้วก็บรอกโคลี บรอกโคลีหนึ่งหัว บรอกโคลีเราไม่ล้าง <laughs> เก็บแบบนี้เลย แล้วก็ อะโวคาโด อะโวคาโดต้องล้างนะคะ ผักชี วางไว้บนนี้ อันนี้ iceberg lettuce ที่ใช้ทำสลัดนะคะ ใช้ทำสลัด ผลไม้เราได้อะไรมาบ้างคะผลไม้ โอ้ผลไม้เราได้ มะม่วง2ลูก มะม่วงลูกใหญ่มากนะคะ มีแบบลูกเล็กด้วยนะ แต่พี่ฝนชอบลูกใหญ่นี่ นะ ลูกใหญ่ เราต้องเลือกแบบแข็งๆเลยนะ ถ้านิ่มๆแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อย ถ้าแข็งๆเนี่ยหนักมากเลยค่ะเนี่ย ของประเทศเม็กซิโกนะคะ <laughs> แล้วก็ ซื้อพลัมนะคะ ซื้อลูกพลัมมา ลูกพลัมก็จะเป็นแบบนี้นะ ทานผลไม้กันเยอะๆนะคะ พลัม ได้ข้าวโพด เดี๋ยวเอามาต้มนะคะ 3 ฝัก เราจะขายเป็นฝักแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอามาปอกเปลือก แล้วก็ต้มนะคะ ต้มทาน อันนี้ก็จะเป็น เยอะเลย เอาเค้กไม่เอาของเค้กไปเก็บนี่ลูก หอยนะคะ ซื้อหอยแมลงภู่ของฝรั่งมานะคะ Mussel Oyster Oyster Bay Mussel แบบนี้นะคะเนี่ย ทานอร่อยนะคะ ตัวเล็กๆ เนื้อนิ่มมากเลยนะคะ ซื้อมา2ถุง แล้วก็ซื้อปลาที่เป็นแบบ เราใส่ไว้ในช่องฟรีซได้นะคะ ปลาทูน่านะคะ แล้วก็ ปลาแซลมอนนะคะ ชอบทานปลานะคะ ทูน่า แซลมอน หอย แล้วก็ กุ้งค่ะ กุ้ง <laughs> กุ้งก็จะเป็นแบบ จัมโบ้นะคะ ใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ๆเลย กุ้งตัวใหญ่ๆเลย ผลไม้เรายังไม่หมด อ้อ เห็ดอันนี้เขาจะเป็นแบบทำใหม่อ่ะ เป็น กล่องสูงสูง จริงๆมันต้องเป็นกล่องเตี้ยกว่านี้นะคะ นี่ เห็ดขาวนะคะ ไวท์มัชรูม แล้วก็บลูเบอร์รี่เราเอามาไว้ปั่นน้ำนะคะ คราวนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ บลูเบอร์รี่ เอามาปั่นน้ำทานตอนเช้านะคะ ปั่นน้ำดื่ม อันนี้ชีสของลุงอาร์ต ลุงอาร์ตชอบทาน California Reaper Pepper Cheese มีอะไรอีกเนาะอ๋อ ไม่มีละ <laughs> มีสบู่อาบน้ำ เราใช้ Ivory นะคะ มันเป็นแบบ มี มัน balance เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาเรียกว่า pH balance ดีนะคะ แบบ หอมแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ค่อยหอมมาก อันนี้เราต้องซื้อใหม่นะคะ sanitizer hand sanitizer พี่ฝนให้คนไป ขวดใหญ่ๆเลยนะคะ ที่มันหมดอายุแล้วอ่ะ เมื่อปีที่แล้ว แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้ แต่ว่าอยากจะได้ของใหม่ต้องซื้อใหม่นะคะ เราต้องมีไว้ประจำบ้านนะ นม นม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  พี่ฝนไม่ดื่มนมนะคะ ท้องไม่ค่อยเข้ากับนม แต่ว่าคุณอาร์ตก็ดื่มนะคะ ถั่วอันนี้ให้ทายว่าซื้อมาทำไม ซื้อมาให้น้องกระรอกค่ะ น้องกระรอกต้องทานถั่วทุกวันนะคะ เอาพี่ฝนก็แย่งกระรอกทานด้วยนะ ถั่วอันนี้เป็นถั่วอบแล้วนะคะ ถั่วแห้งอบแล้ว หอมมาก ไม่มีรสนะคะ ไม่เค็ม เนี่ยหมดเนี่ย148เหรียญนะคะ ก็ ประมาณ100มันก็ 3,200 เนาะ ก็อีก อาตีไปสัก50เนี่ยนะคะ 3,000 4,000 เกือบ 5,000 นะคะ 5,000 บาท อยู่ได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ ขนมปัง อันนี้อันสุดท้าย แบบว่าจริงๆมีในตู้เย็นแล้วนะ เป็นลูกเล็กแล้วนะคะ เป็นลูกเล็กนะคะ ตอนนี้ พอไปเห็นยังทานไม่หมดเลย พอไปเห็นลูกใหญ่มันเป็นไฮโดรโปนิกนะ แบบปลูกด้วยน้ำใช่ไหมไฮโดรโปนิก สตรอเบอรี่แบบอุ้ยแบบ อยากทานมันใหญ่ หอมอ่ะ มันใหญ่มากค่ะ นี่ ใหญ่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  ฮะ ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ แพงด้วยนะเนี่ย อันนี้ 6-7 เหรียญ ประมาณ7เหรียญนะคะ 200 กว่าบาท แต่ที่นี่ก็นับว่าไม่แพงใช่ไหมคะ เอ๊ะ น่าทานมากเลย ตึงตึงตึง เดี๋ยวเราไปล้างผักกันค่ะ ผักผักผัก ทานผักทุกวันนะคะ มีประโยชน์มากๆค่ะ